จริงๆเนี่ยไอ้เรื่องประเด็นเนี้ยมันสืบเนื่องมาจากว่าผมอะไปดู
ครับผม
ฟังพอดแคสต์ของ ของ เอ่อ Economic Background Global Economic Background ของที่เป็นรายการที่คุณเคนนครินทร์นะครับผม The Secret Sauce เนี่ยทำคู่กับ เอ่อ เฮียวิทย์ เฮียวิทย์สิทธิเวคินนะครับผม เป็นรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์โลกเนาะว่าแต่ละ แต่ละประเทศแต่ละ จะเรียกว่าเป็นแต่ละประเทศแล้วกันนะครับผมว่ามีประวัติความเป็นมายังไง ทำไม ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น ซึ่ง มันจะมีความที่ผมชอบนะ เพราะว่ามัน มันจะมีความรายละเอียดบางอย่างแล้วกันที่เฮวิทจะใส่ออกมา ใส่ ใส่เข้ามาในตัวของรายการเนี้ยนะครับผม อย่างเช่น อย่างเช่น การใส่แนวคิด เกี่ยวกับของ สิ่งที่จะสร้างเป็นตัวตนให้กับ ให้กับประเทศนั้นๆเนี่ย มันมีอะไรบ้าง เขามีความเป็นมายังไงนะครับผม มัน มันไม่ใช่แค่เรื่องประวัติศาสตร์ทั่วไป มันมีเรื่องของเศรษฐกิจ มันมีเรื่องของ แนวคิดที่เขายึดถืออะไรบางอย่างเป็นหลัก ที่เฮวิทจะใช้คำว่าเป็น humanware อะไรบางอย่าง นะครับผม ซึ่ง ซึ่งไอ้คลิปเนี้ย ไอ้คลิปเรื่องของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ตอนที่ผมฟังเนี่ย มันทำให้ผมอยู่ๆ อยู่ๆ ตอนนั่งฟังอ่ะ มันก็ทำให้ผมนึกถึงชาวบิตคอยเนอร์ขึ้นมา รู้สึกว่าจะคลิปเนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ใช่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  อันนี้แหละ ทำไมสวิตเซอร์แลนด์ ทำไม ทำไมสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เป็นเจ้าโลกแห่งนาฬิกา การท่องเที่ยวและยา อันเนี้ย รู้สึกว่าจะมีประมาณสามคลิปมั้งฮะ เริ่มต้นเลย เริ่มต้นเลยนะ สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ มีพื้นที่อยู่ราวๆ สี่หมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งก็จะใหญ่เป็น สักประมาณ สอง เท่าของจังหวัดเชียงใหม่ แค่ สอง เท่าของจังหวัดเชียงใหม่เองนะ มีประชากรราวๆ แปด ล้านคน โดยที่ ครึ่งหนึ่งของประเทศเขาอะเป็นภูเขา ไม่สามารถ เอ่อ อยู่อาศัยได้นะครับผม เท่ากับว่าพื้นที่ที่เขาจะสามารถอยู่อาศัยได้เนี่ย ก็มีแค่เพียงครึ่งบน ครึ่งบนของประเทศนะ ประเทศก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ตี ตีสมมติเป็นอย่างนี้นะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งบนของเขาเนี่ยถึงจะอยู่อาศัยได้นะครับผม โดย แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย เนื่องด้วยตัวภูมิประเทศเขาเนี่ยมันเป็นภูมิประเทศที่ติดเขาเนาะ แล้วก็มีพรมแดนเนี่ยจะติดกับประเทศอย่างเยอรมัน ฝรั่งเศส แล้วก็อิตาลี นะครับ ในสมัยช่วงยุคกลาง เขาจะเป็นกลุ่มคนที่ทำเกษตร เนาะ ทำเกษตร ปลูกข้าว ทำนา อะไรไป โดยลักษณะพิเศษของเขาหนึ่งอย่างคืออะไรรู้ไหมฮะ เขาเป็นประเทศที่ไม่มีเจ้าไปปกครอง ไม่มีหัวหน้าในการปกครอง คุ้นๆเหมือนแนวคิดของอิสระนิยมเหมือนแนวคิดอนาธิปไตยเลยนะที่ที่เราจะปกครองคล้ายๆปกครองตัวเองอะแล้วทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ใน property right มีสิทธิ์ใน human right ของตัวเองแล้วก็ดูแลปกครองตัวเองแต่ถึงอย่างนั้นเมื่อมีผู้ที่มาลุกรานพวกชาวนาเหล่านี้แหละก็จะจับหอจับหอกจับเสียมออกไปไล่ผู้ลุกรานและเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยฮะตรงที่ว่าพวกเขาเป็นกลุ่มชาวนาแต่พวกเขารบเก่งมากไอ้ทวนยาวๆของเขานี่แหละไม่ว่าจะประเทศไหนไม่ว่าจะอาณาจักรไหนมาลุกรานเนี่ยฝรั่งเศสเอยอะไรเอยเนี่ยมาลุกรานเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้เลยจนกระทั่งมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเกิดหัวใสแล้วก็รู้รู้รู้ใช่ไหมว่าพวกเขาเนี่ยรบเก่งแล้วส่วนใหญ่เนี่ยชาวนาเนี่ยก็คือเขาก็จะทำนาเป็นรอบๆของเขาใช่ไหมในหนึ่งปีเนี่ยจะทำได้สักรอบแล้วไอ้ช่วงระหว่างนั้นเขาทำอะไรเขาก็ไม่ได้ทำอะไรถูกต้องไหมฮะไอ้กลุ่มคนกลุ่มเนี้ยก็เลยใช้จังหวะนี้แหละในการที่จ้างชาวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไปเป็นไปเป็นทหารรับจ้างเอาไปรบเอาไปรบเอาไปคุ้มกันสินค้าอะไรต่างๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเกี่ยวกับการทำศึกอะไรเงี้ยนะเนื่องจากพวกเขารบเก่งแล้วแน่นอนว่านครนครหรือองค์กรที่รวยที่สุดในในโลกในสมัยนั้นเนี่ยก็คือเอ่อจักรวรรดิเอ่อคาทอลิกใช่ไหมฮะนครนครรัฐวาติกันก็ได้จ้างกลุ่มคนเหล่านี้แหละชาวสวิสเนี่ยแหละไปเอ่อคุ้มครองไปไปคุ้มครองตัวของผู้มีผู้มีผู้มีชื่อเสียงของเขาจนกระทั่งมันสืบต่อมาในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเอ่อ Swiss Guard นะครับผมก็เป็นทหารชาวสวิสที่คอยปกปักคุ้มครองนครรัฐวาติกันสิ่งที่มันบ่งบอกในเรื่องนี้คืออะไรหนึ่งคำว่าทหารรับจ้างสิ่งที่ทำให้สวิสเด่นเลยเรื่องของทหารรับจ้างเพราะอะไรเพราะว่าแน่นอนพวกเขารบเก่งและประเด็นที่สองคือพวกเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเงินใช่ครับพวกเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเงินมากหมายความว่าอะไรใครให้เงินมากกว่าเขาก็เข้ากับคนนั้นไม่มีเรื่องของความเชื่ออุดมการณ์ความเกี่ยวข้องทางเครือญาติความเห็นอกเห็นใจไม่มีใครให้เงินมากกว่าเขาก็ไปหาคนนั้นมันก็เลยย้อนกลับมาสู่เรื่องของ Bitcoin การดูแลรักษาระบบของ Bitcoin เนี่ย เราไม่มีแล้วครับว่าเราจะมานั่ง โอ๊ย คนนี้เป็นคนที่มีศักดิ์ยิ่งใหญ่กว่า โหนดทุกโหนด ทุกคนสามารถรันโหนดได้ ทุกคนเป็นเจ้าของ Data ทุกคนเป็นเจ้าของ ยู ที เอ็กซ์ โอ ของ ของแต่ละคน ไม่มี ยู ที เอ็กซ์ โอ ไหนจะยิ่งใหญ่กว่า ยู ที เอ็กซ์ โอ ไหน ถึงแม้ในทางปฏิบัติเราจะบอกว่า โอเค โหนดของคนที่เขามี work มากกว่า อย่างเช่น โหนดของ Coinbase โหนดของ Exchange ต่างๆ นานา โหนดของ ไม่รู้สิ อาจจะ BlackRock มั้ง อาจจะมีสิทธิ์มีเสียงมากกว่า มากกว่าคนอื่นในระบบ ในแง่ของการใช้งาน แต่เมื่อ เมื่อมันเข้าสู่การโหวต การเลือก การเลือก เอ่อ รัฐธรรมนูญของ Bitcoin หรือก็คือการเลือกซอฟต์แวร์ของ Bitcoin เนี่ย ทุกคนมีอิสระในการที่จะเลือกซอฟต์แวร์ของตน ถูกต้องไหมฮะ มันมีความ decentralized จากกัน มันไม่มีใครที่เป็นผู้นำ หรือแม้กระทั่งคนที่เขาต้องการจะทำตัวเป็นผู้นำเนี่ย ก็เพิ่งโดนศาลตัดสินว่าตัวเขานั่นแหละก็ไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริง อย่าง Craig Wright ใช่ไหมฮะ ที่เพิ่งโดนตัดสินไปว่าตัวเขาไม่ใช่ซาโตชิ นากาโมโตะ ประเด็นต่อมาคือเรื่องของการเห็นแก่เงิน จริงๆแล้วตรงนี้มันก็จะมี conflict นิดนึงที่อยู่ในรายการนะฮะ ที่คุณเคนเขาก็ถามว่า เอ้ย อย่างเงี้ย ไอ้คำว่าเห็นแก่เงินเนี่ย มันหมายความว่า ไอ้พวกคนพวกเนี้ย เขาไม่มีอุดมการณ์ด้วยหรือเปล่า เฮียวิทย์ก็เสริมขึ้นมาทันทีเลยว่า นี่คือความเป็นมืออาชีพไงฮะ นี่คือความเป็นมืออาชีพ หมายความว่าอะไร เมื่อได้รับเงินมาแล้ว คนพวกเนี้ยก็จะซื่อสัตย์ต่อเงินนั้น ก็จะถวายหัวเลย เพื่อทำงานนั้นให้มันเสร็จลุล่วง แนวคิดเนี้ยมันก็ทำให้ผมนึกถึง การทำธุรกรรมใน Bitcoin เหมือนกันนะ ใครที่จ่ายฟรีมากกว่า คนคนนั้นก็ต้องได้ปิดบล็อกก่อนถูกต้องไหม miner มีสิทธิ์เลือกนี่ใช่ไหม เปรียบเทียบเหมือนเป็นทหาร เหมือนทหาร ไอ้พวกทหารสวิตเนี่ยเป็น miner และธุรกรรมอ่ะ คือเหล่าผู้คนที่จะมาจ้าง miner เพื่อปิดบล็อก ใช่ไหม ถ้าเขาจ่ายมากกว่าเขาก็ปิดบล็อกคนคนนั้นก่อน ถูกต้องไหม หรือถ้าเกิดมันมีการที่ เอ้ย double spend เนี่ย ก็จะยึดเอาธุรกรรมที่จ่ายค่า fee มากที่สุดก่อน ต้องไหมฮะ หลักของการ หลักของการทำธุรกรรมใน Bitcoin เมื่อมีการ double spend ขึ้นมาปุ๊บ ใช้เงินยอดเดียวกัน ยู ที เอ็กซ์ โอ เดียวกัน อันไหนมันจ่ายค่า fee มากก่อนก็ปิด ปิดลงบล็อกก่อน และอัน อันที่มันมาที่หลังเนี่ยมันก็โดน reject ไป โดน reject โดน reject เพราะว่ามันมันเช็คแล้วว่ามันไม่มีมันไม่มีตังค์ในนั้นใช่ไหมฮะ นั่นแหละก็มันมันก็เลยเป็นแนวมันก็เลยเป็นส่วนที่มันค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันในตัวของในตัวของ Bitcoin รวมทั้งปรัชญาในตัวของ Bitcoin ที่เราเชื่อในหลักของทุนนิยม เราเชื่อในหลักไม่ว่าจะเป็นทุนนิยมสายเอ่ออิสระนิยม ทุนนิยมเอ่ออนาธิปไตย หรือแนวคิดอย่างเช่นมินาคิซึมใช่ไหมฮะจุลรัฐนิยม อะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของทุนนิยม ใครมีทุน คนก็ย่อมนิยม ใครที่สร้าง work มากกว่าคนอื่น ก็ย่อมได้รับผลตอบแทนมากกว่าคนอื่น ใช่ไหมฮะ และเมื่อเมื่อเราเปรียบเทียบว่าการรักษาการการคุ้มครองปกปักรักษาคนอื่นเนี่ย มันคือคุณค่าที่เรามี หลักของกลไกตลาดเนาะ เมื่อมีอุปสงค์กับอุปทาน แน่นอนว่าตัวเราเนี่ยมันมี value ก็คือการที่เราเป็นทหารเนาะเราสู้รบเก่ง เราปกปักคุ้มครองเก่งอะไรเงี้ยยอมสละชีพเพื่อเพื่อเพื่อทำงานให้รู้สำเร็จลุล่วง และเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างคนสองคน ถ้าเกิดคนหนึ่งเนี่ยเขาให้ค่ากับกับกับคุณค่าที่เราทำมากกว่าเนี่ย แน่นอนมันเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้ว ที่เราจะเลือกไปทางไปทางคนคนนั้น ใช่ไหมฮะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนี่ถูกต้องปะแต่การเลือกของเราเนี่ยมันก็ต้องรับผลที่ตามมาต่างๆนานา ซึ่งนั่นเป็นสิทธิ์ที่ที่เขาได้เลือกแล้วนะครับผม ตรงนี้แหละก็จะเป็นสิ่งที่ผมผมส่วนตัวผมเห็นว่ามันคล้ายคลึงกับตัว community ของ Bitcoin ประเด็นต่อมา หลังจากที่เราได้ผ่านยุคของเรเนซองส์ไปแล้วนะครับผมยุคของทหารรับจ้างเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ผุดนวัตกรรมขึ้นมาชิ้นหนึ่งจะเรียกชิ้นหนึ่งก็ไม่ถูกเนาะเอ่อเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็คือเรื่องของธนาคาร แน่นอนเขาอาจจะไม่ใช่คนกลุ่มแรกที่คิดค้นธนาคารขึ้นมา แต่เขาคือคนกลุ่มแรกที่คิดค้นธนาคารซึ่งเก็บรักษา privacy ของลูกค้า ในยุคที่ธนาคารกำลังเฟื่องฟูนะครับผมในยุคของช่วงเรเนซองส์ช่วงเอ่อที่ไม่ว่าจะเป็นเวนิสฟลอเรนซ์เอ่อยุคแล้วก็ข้ามมาสู่เอ่อดัชเนาะใช่ไหมแต่ธนาคารสวิสก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาโดยมีความมีหลักการมี principle ที่จะยึดมั่นใน privacy ของลูกค้า ว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อเงินของลูกค้าแหมคำนี้มาอีกแล้ว ซื่อสัตย์ต่อเงินของลูกค้าด้วยชีวิต ใครที่มาฝากตังกับเรา อันเนี้ยมันเป็นธุรกิจธนาคารยุคแรกเลยเนาะที่ที่เราจะเป็น fully reserve แล้วก็เก็บเอาเอ่อค่าดูแลค่าดูแลรักษาใช่ไหมฮะเป็นธนาคารยุคแรก ใครก็ตามที่มาฝากเงินกับเรา คุณสบายใจได้ เพราะเราจะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้กับใครทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นเผด็จการ เป็นขุนนาง เป็นกษัตริย์ เป็นนายก หรือเป็นคนที่ไหนก็ตาม ถ้าคุณมาฝากตังกับเราสบายใจได้ หายห่วง จะไม่มีใครรู้ว่าคุณมีตังเท่าไหร่ในนี้ จะไม่มีใครรู้ว่าคุณฝากตังไว้เท่าไหร่ และคุณสามารถมาเบิกถอนได้ตลอดเวลา แต่แน่นอนการเก็บรักษานี้ต้องมีค่าฝากนะ ใช่ไหมฮะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ แม้กระทั่งในปัจจุบันก็ตามเนี่ย การที่เขาวางตัวเป็นกลางอยู่เหนือความขัดแย้งทุกอย่างเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้อง เรียกว่าไงอะ สูญเสีย principle สูญเสียหลักการของเขาเลยนะ เงินมันควรจะเป็นสิ่งที่เป็นกลางใช่ไหมฮะ และมันควรจะมีประโยชน์แม้กระทั่งกับศัตรูของเรา อันนั้นก็คือหลักการของ Bitcoin ใช่ไหม เงิน เงิน เงินที่ดีอ่ะ แม้กระทั่งศัตรูก็ต้องใช้มันอ่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่า เงินมันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นธรรมชาติ ควรจะเป็นกลาง และ เอ่อ ธนาคารสวิสในยุคนั้นเนี่ย ก็เลิก ก็ ก็มีความคิดแบบนั้น แล้วก็ adopt ใช้ adopt ใช้ด้วยการที่เขาก็รับฝากเงินเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบัน ใช่ไหม ก็ ก็อย่างที่น่าจะได้ข่าวกัน ไม่ว่าจะเผด็จการประเทศนู้นก็อาจจะมีข่าวว่า เอ้ย ไปฝากเงินไว้ที่สวิส ไอ้ประเทศนั้นก็ฝากเงินไว้ที่สวิส ประเทศนี้ ประเทศเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะฝากเงินเอาไว้ที่สวิสกัน เวลาเขารัฐประหารแล้วเขาก็โกง เขาก็เรียกว่าไง ใช้อำนาจ แล้วก็เพื่อที่จะสูบเอาความมั่งคั่งจากคนรากหญ้าไป ก็จะฝากเงินไปที่สวิส เพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องของความเป็นส่วนตัว แล้วก็การไม่เปิดเผยข้อมูล ถามว่าตรงนี้มันคล้ายคลึงกับ Bitcoin ยังไง แน่นอน อย่างที่เรารู้กันว่าถึงแม้ไอ้ธุรกรรม Bitcoin มันจะเป็นธุรกรรมที่เปิดเผยเนาะ ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าไอ้เงิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย มันโอนไปให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ย เท่าไหร่ แต่คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย มันเป็นใคร แล้วมันอยู่ที่ไหน มันก็แค่ข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก บิตที่อยู่บนบนคอมพิวเตอร์ โอนไปหา เอ่อ สองร้อยห้าสิบหก บิต อีก อีกคนนึง อีก อีก address นึง ซึ่งมันอาจจะเป็น address เดียวกันก็ได้ ถูกต้องไหม มันก็แค่เห็นว่ามีเงินที่โอนผ่านกัน เนี่ยแหละคือความส่วนตัวที่ Bitcoin ให้ และมันไม่สนด้วยว่าคุณเป็นใคร คุณเป็นชาวนา คุณเป็นชาวไร่ คุณเป็นเผด็จการ คุณเป็นนักค้ายา คุณเป็นคนฟอกเงิน หรือคุณเป็นคนดี บิตคอยน์ ระบบบิตคอยน์สามารถทำงานให้กับคุณได้ ตลอดกับทุกคน ตลอดเวลา และที่เหมือนกันอีกอย่างนึงก็คือมันเก็บค่าฟรี มันเก็บค่าธรรมเนียมด้วยนั่นเอง นะฮะ ด้วยอะไรหลายๆอย่างเหล่านี้แหละที่ทำให้ผมนึกถึง อ้อ อีกอย่างหนึ่ง มันจะมีคอนฟลิกต์อีกเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงของที่มันมีการไล่ปราบปราม เอ่อ โปรเตสแตนต์ นิกายโปรเตสแตนต์ใน ในแถบทวีปยุโรป สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่อีกหนึ่งดินแดนที่ก็รับเอา เอ่อ คนลี้ภัยเหล่านี้แหละ นักบวชโปรเตสแตนต์ที่ลี้ภัยจาก เอ่อ จาก เอ่อ แถบประเทศที่นับถือคาทอลิก ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเอย อะไรเอยเนี่ย รับเข้ามาอยู่ที่ประเทศเขา สิ่งที่เขาได้คืออะไร เขาได้องค์ความรู้ไงฮะ เขาได้องค์ความรู้จาก เอ่อ เหล่านักบวชอย่างนี้ อย่างที่เรารู้กันว่าในยุค ในยุคนั้นเนี่ย ก็คือผู้ที่อ่านออกเขียนได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักบวชเนาะ แน่นอนว่าองค์ความรู้ก็ไหลเข้าสู่ตัวของ เอ่อ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จนเกิดเป็นมหาลัยมหาลัยหนึ่ง ชื่อมหาลัยเบเซล พูดอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่รู้นะว่ามหาลัยเบเซลเนี่ยเขาสอนเรื่องอะไร มหาลัยที่อยู่กลางทุ่งนา กลางป่ากลางเขาเนี่ย เขาจะสอนเรื่องอะไรกัน อย่างออกฟอร์ด อย่างเคมบริดจ์เนี่ย เราอาจจะได้ยินว่าเขาเรียนเรื่องปรัชญา เรียนเรื่องคณิตศาสตร์ เรียนเรื่องวิทยาศาสตร์กันใช่ไหมฮะ รู้ไหมฮะว่ามหาลัยเบเซลสอนเรื่องอะไร
ไม่รู้ครับ
เภสัชศาสตร์ การแพทย์
อืม
มหาลัยกลาง กลางป่ากลางเขา สอนเรื่องเภสัชศาสตร์ สอนเรื่องการแพทย์ เนี่ยแหละมันคือประโยชน์ของการที่ มันไม่ใช่แค่คำว่าเป็นกลาง แต่มันคือคำที่คุณไม่สนน่ะ คุณไม่สนว่าเขาเป็นใคร แล้วคุณก็แค่รับเข้ามา คุณจะเป็นไงก็ช่าง ก็ขอแค่อย่ามา อย่ามายุ่งกับเรา อย่ามายุ่งกับเรา เราก็ใช้ชีวิตกันไป ใช่ครับผม พี่จิงโจ้ เอ่อ บาส บาเซล ใช่ครับ บาเซล นั่นแหละ มันก็เลยเป็นหลักการที่ทำให้ผมก็กลับมานึกถึงหลักการของชาวบิตคอยเนอร์อีกนั่นแหละ ที่ว่ามันแค่แค่การปล่อยให้เป็นไปตามตลาดเสรี ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็สามารถเข้ามาในโลกของ Nostr ได้ ถูกต้องไหมฮะ เราก็แค่มาสร้าง value ให้กับกัน ถ้าคุณมี value มาก สร้าง value ได้ดี คุณก็ได้รับแซป คุณก็ได้รับคำชื่นชม คุณก็ได้รับคำยกย่องนับถือ แต่กลับกัน ถ้าเกิดคุณเป็นคนไม่ดี แน่นอนสังคมย่อมลง ย่อม ย่อมลงโทษคุณ แล้วมันส่งผลอะไร มันส่งผลให้ในปัจจุบันเนี้ย เอ่อ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศเดียวในโลกที่ยังใช้ระบบประชาธิปไตยแบบ แบบ แบบโดยตรง เอ่อ เราจะคุ้นชินระบบประชาธิปไตยแบบ เอ่อ แบบตัวแทนใช่ไหมครับ ที่เราต้องไปสิทธิ์ไปเลือกสสไปเลือกสวเพื่อจะเป็นผู้แทนของเรา เพื่อไปทำเรื่องต่างๆในสภา ไม่ว่าจะเป็นไปโหวตนายก ไปโหวตร่างกฎหมาย แต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ เวลาเขาจะทำอะไรเขาถาม เขาใช้สิทธิ์ในการโหวตตลอด อย่างเช่นเรื่องแบบ อย่างที่ยกตัวอย่างในคลิปอะ เอ่อ เฮวิตยกตัวอย่างเรื่องของ รถเมล์ การที่คุณจะขึ้นรถเมล์อะ เราควรจะจ่ายตังค์ตอนขึ้นรถหรือตอนลงรถ ไอ้เรื่องแค่เนี้ย เขาเอาเป็น เขาเอามาโหวตกันนะ เออ เขาเอามาโหวตกันนะ เรื่องแค่เนี้ย ที่เราอาจจะเห็นว่าไม่สำคัญน่ะ แต่ แต่ แต่เขาเอามาโหวตกันน่ะ ใช่ไหม เอ่อ แล้วก็ แล้วก็ตัวของการปกครองของเขาเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นระบบแบบสา สมาพันธรัฐ ก็คือเป็นระบบที่มันเกาะกลุ่มกันอย่างหลวมๆ จะเน้นไปที่การปกครองส่วนท้องถิ่นมากกว่า เอ่อ การปกครองศูนย์รวมนะครับผม ก็ ก็อย่างที่พี่ณัฐกร ณัฐกรบอกมานั่นแหละว่า ก็ธนาคารสวิสก็ตอนนี้ก็จะเจ๊งไปแล้วใช่ไหม อย่างที่มีข่าวกัน อย่างที่มีข่าวกันในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนาะ ว่าไปลงทุนใน เอ่อ ตัวของ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ เอฟ ที เอ็กซ์ ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ไอ้ธนาคารสวิสอะ หรือ หรือ หรืออะไรเนี่ยแหละ ในช่วงที่ ในช่วงที่มัน ในช่วงที่มันเป็นขาลงอะ ในช่วงที่มันเป็นตลาดหมี อืม แต่สรุปโดยรวมแล้วเนี่ย ผม ผม ผมหลังจากฟังคลิปจบแล้วอะนะ รู้สึกอะไร ผมว่าเราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ที่ ที่ ที่มันค่อนข้างเปิดโลก ตรงที่ว่า เราอาจจะจินตนาการไม่ออกว่าประเทศที่มันไม่มีผู้นำ มันจะเป็นยังไง เราอาจจะเรียกว่าไงอะ มีกลุ่มคนที่ ที่ ที่ชอบบอกว่า เอ้ย เนี่ย ถ้าเราไม่มีนายก เราจะอยู่ยังไง ประเทศถ้าไม่มีผู้นำจะเป็นยังไง เนี่ย ไอ้แนวคิดแบบอิสระนิยม แนวคิดอนาธิปไตยเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่มีจริง มันเป็นแนวคิดอุดมคติ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันกลับเกิดขึ้นได้จริงแล้ว ใช่ไหม ใน และมันเกิดขึ้นมานานแล้วด้วย แล้วประเทศเขาก็ไม่ใช่ประเทศที่มันเล็กๆด้วย ใช่ไหมฮะ ถึง ถึงจะ ถึงประเทศเขาจะมีขนาดเล็ก แต่ระดับเศรษฐกิจเขาก็ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก มันไม่ใช่ประเทศเล็กๆนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในทางกลับกัน จริงก็ไม่ได้อยากจะโจมตีนะ แต่ว่าประเทศที่ยึดแนวคิด ยึดแนวคิดที่ตรงข้ามกับ เอ่อ ระบบทุนนิยมเนี่ย เราก็ได้เห็นเหมือนกันว่าบทสรุปสุดท้ายพวกเขาเป็นยังไง คำถามคือแล้ว action ในอนาคตแล้วล่ะ เราควรจะทำยังไงดี ในเมื่อเราก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันนะ ระหว่าง เอ่อ ชาวสวิตเซอร์แลนด์กับ เอ่อ ชาวบิตคอยเนอร์ ไม่ว่าจะเรื่องของการอยู่อย่างเสรี อยู่อย่างอิสระ ส่วนเรารบเก่งไหมไม่รู้นะฮะ หรือเรามีกลไกที่สามารถทำให้พวกเราเป็นส่วนตัว ขึ้นกลไกที่เป็นกลาง กลไกที่ไม่สนสี่สนแปด ไม่สนว่าคุณเป็นใครเนี่ย เราก็สามารถใช้ระบบธนาคารนั้นได้ สามารถเก็บออมได้ ใช่ไหม สามารถเก็บออมได้ ซื่อสัตย์ต่อเงิน เรา มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราแหละ ที่หลังจากที่เห็นตัวอย่าง ตัวอย่าง case study เนี่ย ที่ผม ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ก็ลองคิดเล่นๆกันดูครับว่าเราจะเรียกว่าไง call to action กันอย่างไร ลองไปคิดเป็นการบ้านเล่นๆดูนะครับผม ให้ เอ่อ ปวดสมองเล่นนะครับผม ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม เรื่องของสวิตเซอร์แลนด์แดนอิสระชน